นอนมองหน้าอยู่นั่นแหละ ใช่ไหม
ครับเมื่อเช้าก็คือ เห็นแมวอ่ะโดน เป็นแผลโดนกัดมาก็เลย เอ๊ะสงสัยว่าไปโดนอะไรมา แล้วพอดีว่ามานั่งทำกับข้าว และมองขึ้นไปตรงขื่ออะเห็นงูมันขดอยู่ ก็คาดว่าน่าจะเป็นงูกัดแน่นอน ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยให้มาจับให้
อยู่ตรงไหนคะเนี่ยบ้าน โอทอง
อุ้ย ตกใจ
ระยะไป
อ๋อหัวมันอยู่ตรงนั้นเหรอพี่
มานี่น้องแป้ง น้องแป้ง
อืมตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ในนั้นไงอ๋อ
อ่า
ฮะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยมันขดอยู่เนี่ย อียาวเหมือนกันเนาะ ไอ้ยา
แล้วพี่เอามาใส่ ถุง
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องร้องไม่ต้องดิ้น โอเค